มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย นำโดยพระมหาวุฒิชัย วุฒิชโย เปรียญธรรม 9 ประโยค ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา พระมหาวุฒิชัย ปัญญาวุฑโฒ หัวหน้ากองประสานงาน DOU และพระอาจารย์ถาวร ถาวโร เจ้าอาวาสศูนย์ปฏิบัติธรรม ประจำเมืองธรรมสถาลิ ประเทศเนปาล ได้ให้การต้อนรับคณบดีคณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาลุมพินี พร้อมคณะนักศึกษาลามะ จากมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาลุมพินีประเทศเนปาล เพื่อมาเยี่ยมชมและศึกษาดูงาน ทั้งนี้พระอาจารย์ถาวร ถาวโร ได้เมตตานำคณบดี คณะครูอาจารย์และนักศึกษาทุกท่าน เยี่ยมชมวัดพระธรรมกาย นำชมสถานที่ต่างๆ พร้อมทั้งถ่ายทอดเรื่องราวประวัติความเป็นมา และกิจกรรมงานเผยแผ่ของวัดพระธรรมกาย รวมทั้งรับชมสื่อวิดีโอ และชมนิทรรศการแนวคิด ประวัติการสร้างวัด และมหาปูชนียาจารย์ ณ ชั้น 4 อาคาร 100 ปี คุณยายอาจารย์ เพื่อเรียนรู้แนวทางการดำเนินงานของวัดพระธรรมกาย ในฐานะองค์กรพระพุทธศาสนาร่วมสมัย ที่มีความโดดเด่นในเรื่องการเผยแผ่พระพุทธศาสนา พร้อมทั้งถ่ายทอดปณิธานของมหาปูชนียาจารย์ให้ทางคณะได้เข้าใจ เพื่อเป็นกำลังใจในการสืบสานงานพระพุทธศาสนาในประเทศเนปาลต่อไป นอกจากนี้ยังได้เข้ากราบสักการะบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์และเดินทางไปกราบสักการะพระมงคลเทพมุนี โสตจันทสโรพระผู้ปราบมาร ณ วัดปากน้ำภาษีเจริญ และวัดบทบนบางคูเวียง จังหวัดนนทบุรี เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ